สมัยเลิกก่อนกระหูตกกระหมดยิมก่อนไก่กปุ๊บกับสมจิตกระโม่ร่างร้อนหรือสมจิตกลางสกี้ก็มือเลอะมือเทาะมือเลอะมือดอมไก่เบิ่นปุ๊บยงมะตายเรื่ยอยงมะตายเด้งยงมะตายแหมรถย,ยมิมหล่อยิมก่อนเตมเบาเติอมหมวยบัดอีพีก็กล้าดเออสมจิตเบิ่นแต่งหมวย e อีพีโอเราเกี่ยวกับแต่งมากจังอสันตะบางคนหนึ่งก็เบิ่นจะเบิ่นได้แย้งจะเบิ่นได้กุญแล้วเออแล้วก็อามาก้นกุดคอมเมนต์กุดก้อยเออกุดเราเราสันเดตาสันตะมากสันตะมากเนี่ยนะสมจิตเลอะเรี่ยมเ,เอ,อมิเอ ยามสังมากกนเบิ่นไดกุญวิดีโอล่ะก็กูดกอดกูดเลาเกนีมาสัญญาณเลอะอ่าจุดดอันกนกะหมู่อีมงกนยอกดยอเลายอเขียนเอยอประกอบแนวตรกและอ่ะมนีอจีอออ่านกันเออจีเินดอ่าเลาอันบ่ยังเลามามน่มงนเจ้าก็กดยูรดานรมวิดีโอเดอและวิดีโอี้อ่ะนยงปโลนี่กราวเเออบัน200วิวอ่ะกนกดคอมเมนต์นี่ก็มารเติบ เออจิตตังเจ้าก็แรกเกมยืมาดาวคนอว้วบเออสันตะตอมองน่งะเรา,า,ากนทิกกะบ้าเลเกมทาแขกสันตะไอเวอเอิอมกนทิกกะเปะเนี่ยมาซื้อโก้หลวงพะบางสันตะสีอมเนอร์น่ะไม่พาวันเออแฮมก็มาสันตะเจินระเอิมตายแล้ยากีมาซื้อไซม์มาตะตมองเอิมอย่าละเดบริบุบเหลงตอมองอย่าก็ ពេលក៏រត់រឹងត្មងក៏ឡោចាននេះហើយកូនចៅក៏តយោហ្គីមកຊືຄໍາລາເອໂອມສັນຕະຕົກອອກເນເກລາວຈານນີ້ຕອຍោហ្គីມາຊືອາມິດໂອມສັນຕະរວາຍຕາຍຕອຍោហ្គីມາມາຫ្គីກະລາວໄທສິງແກວຕ្មອງກະລາວໂອສົມເສີຍເນາະຍົມເຢີຍົມເຢີກະດິສັນຕະຕ្មອງເອມສອນພອນວິໄລສັນຕະຕ ્રા ງເອມຕາຍອືອາລີກະລາວດຽນມາສັນຕະຕົກເອມຕາຍສົງເດເມືອງກະລາວດຽນມາສັນຕະຕ្មອງເອຕອຍោ គ vale េម <|so|>> <si ោះគេមើលអត់តៅមូបាយប๊ะចាំមើលត mm ៅមូបាយឡៅសន្តតើអានแน่เนตายអូខេដែរជិះឡៅ ແລະអាហ្មងគុនឡៅហែមខរប៉ាដេធិនកំមូនណែអូប៉ាដេធិនកំមូននេះជូនគេខាត់ប៊ីប៊ុនដែរម ی... ៉ាញឡៅមកមងเนาะអានេះណាអាចុរិអន្តរសំជិទ្ធតែងឃ្លីបຕະຫຼອດជីប៊ុនដែរតែងຕະຫຼອດតាំងគ្នាយ៉ាអឺអាកំមងមិងគុនក៏ម៉ាញអឺក៏ជឹងមកជូនមហាម៉ាត់ເຖີກະម៉ាញឡៅសាអាចសំជិទ្ធកំមូនដែរនេះអាນໍາមະສັນຕະສ름ើເຖີមើສំជិទ្ធប៊ុនដែរគុញមើປຸມສឹងរៀបរំສັນຕະເຖີໄດ້ແດງບົວແກ້ວຈັນແត្រກະឡ drum video อันสนจิตนึงเนี่ยอึมจ๊ะสนตะมะเนี่ยนี่เจาะอันบ่หยังเออมอยนี่จะเมื่อสนตะระวายกะบานนี่จะมื่อนตะตะมองเปะนี่สนตะจางเออสนตะเสืองปริ5สนตะกะดิง6สนตะป7สนตะกบัว ปดสันตะช่างเออเก้าสันตะฮริโอลเออสิบนี่สันตะฟะสนี่สันตะปรยองสิบนี่สันตะมรสิบสันตะดังทรอ l เออสิบสี่สันตะกอยสิบห้าสันตะอิเวสิบหกสันตะตะตุกกสสันตะซิมตะเลเดสิดนี่สันตะสลอกสิบก้านี่สันตะตะรลกสานี่สันตะอรวิเอซิมเนี่านี่สันตะโซหรือว่าสันตะ ทังเออสาสองสันตะกลางสันตะ สาวสามสันตะฤกสาวสี่สันตะสิมจันเระสาหสันตะสิมตะบะสาหสันตะสิมอมสาเจ็ดนมสันตะตะหาวแปสันตะตุตตะวะเออกี่มาตวะนำเนอแล้วก็สาเก้าสันตะตวะปลงสามเนสันตะตัวังเรือสาสันตะสระเลืองสาสันตะตรลองไบร์ามสิบสาเนมสันตะจันโดซึสามสิบสี่เนสันตะติยอร์สานีสันตะไกวเครชสามสิบเนสันตะตะง เออหักกี้มะซนตะอะเดกมุเดกะปะมะซนเดจรยาลเกบังบ nah ังบัดเนี่ยกะเจอาหมากโปรยเกบ่มืนออลองบอนี่มื้นองนึงกอกอยปัจจุรกนตรมวีดีโอเกลอันสมจิตเบเนนเอิ่มและอะกะโมกนคอมเมนต์อือดาวดีโอซึ่งสมจิตปจรเดือกลดเราเอออันเราสนตะตะวะอันหึมหยังแนเออเาเรื่องสนตะตะวะอจะอภาพอันบ่แยงเออจะฮูแตมกี้มฮูแตมเดแฮมบุญเลิม ຊົງຍັດດາບໍລິອມທວມກະຫມົກຫມູ່ນີ້ຍັດດາບໍລິອມທວມຮຽນຈົບຍັນຫມໍ7ເທີແນຍຍໍຊົງກຸຍໍຊົງັກນການຕມກີກໍູບັນດຮນລອງບງນວ່າຍໍກຸ การแต้มก็เฮียนย่อเทื่อละยนียเรียนย่อเจ้ากี่เจ้ากนายเรียนเจ้าอาจารย์นี่าจารย์นาแล้วก็ทมออาชีพก็เลาเบนย่อสงเกนี่ละแต้มดาราอาหารเนาะเด้เมอจุเดดกงก็แต้มอันเด้ล่าสุดในงานตะลำปามสงสมงสมจิตเบนได้กดรวมสมจิตก็อันก็แต้มอันเด้5สันตะให้เอออาสันตะระวาสันตะสิมอมสันตะตมองสันตะกลางและองอาสันตะตวะเออและสิกี้นี่ิกเาบ่ได้สันตะตวะเอออันสมจิตเากลิสมจิตเราปะแมนหรือดอกุงเตกางบ កន្តោកន្តែលោតតានជួនបកកាច់ហើយປ່ຽນយ៉ោដាក់កន្ត្រុំវីដេអូហ្គីអឹមយើងមកតរិញលុចយឹមលោះយឹមគុន อันเล่าเรื ong, ่องสันตะตวะนึงก็ก็มะสันตะสึงเลียดบ่วางเออสันตะตวะอันนี้อาจจะเกยงมะตายเรญยึมล้อยึมกุลสมัยนําเยอะนี่เอออาจจะบาะมงกุยอโรคยอทุกข์ยอยากนี่แหละเออเบือนไดยอจากกงจากกลางยอรับจางดาปะเตเปรียงเออก็มปะเตไทยเออเบือนกุมูลกระทรงบ่แล้วเออก็จุกดกลางยอสรเองยงสรเองมะสรเองกุงสรเองกลางสรเองตายสรเองแหมก็ก็บได้กุมูลเดนี่นะ สมัยยำเยอะละเบินเด็ดจะย่างย่อเออนอย่างกกยตามงอตามเดเรามางอรกระเรื่องนี่นะอ,อและตะว่างกัน,นี่เริ่มตะว่างส่งเงอ,อกกะก็ม่ามากอันจะเเราก็มือเดินเจ็ดเดินแปดเดเนี่แหละเมือดอกบะกุนปีกีนี่อมกำลังกลากลางโรยบางเราเออลลีปะเตะเราเดอก็เบินรับผลกระทบมากเนี่ยนะเกอ,อกายตามงอบบนี้อยูบุบรงอยู่บุบรงบันี้ยอดลนนอร่อรอ,รอมกำลังกลางโรยเอออมนำเกอ,อกาะเลยข้ามยอดราชหลงโหนนี่เพื่อน เออต่น้องมอ่อก่อนตัดเล่งดูรู้โรยก็เป็นอะไรที่แทงเออก็ละสมอดกุญญ์อย่าตวะตีงทับบลาหลองหฮเลยน้องกุญมุดมากล้านโตมากบันโตปอดตดลองเนีะ เออตรองตระวะนี่ยอบลาลองฮุเกลาตระเกดซาเอดีกะมุ่ยกนเออหุจนี่น้องกะอามากลานโตมากบันโตนาะกะน้องคามยอเบือนนาะกะปอนยอเบือนอันเดปอดกะดอมจิปิมะกะาจานนี่ตระเกดจานนี่แล้วกกปอดยอมุยอนมัดยอรอดตระดิกรึงเออตวาอันนี่ละตปักเออเกกรุกกําเดารงจักมะกมูลไดเกนี่กละดัดละเดงดูโลกมูลงกซอกดาเมืองไทยกนกดูโลอะรุกโลเออ กมลศิริสังเกเบื่อนนี่นะอย่ารับจ้างเบื่อนนี่นะรลอยยอ่ตอต่ำอมจมดาเบือนอมดาสุเกอก็รุกกับเซิดอมนี่เกอก็รล,กกอ,กอ,กอ,ลอยอมหานเออยามสรวดดอกสบังนี่เออหรือว่าบางบางเคสนะรอเปลือมกี้นี่นะมอกเกินนี่ยอ่อย่อมันเนี่ยยอ่อลอ ນາເລຍຍສອກຣິບເກັບກມູສຶງເຮົລອຍອມຈົມຕະປນອົມນນດພດນນທັງແ랬ນະທັງຕກເຊດເຕະນມພດສຶງຍາສອກມູນດາຢະດ จิกายอันยงมาเดะเออจิกายอันกนกลางเดะกายยอฮานเดซัมเออยออันปอดตลองอันตวะตวะตัลปักเออนอจึงเดตวะนี่มอสันตะเดเกตังเดมือกนิอมันอลอบอเดมออีพีกลาดไหนเราซากนเนี่จะอักกบาสันตะกมุมนี่บนเลยอกนิละเดกนิมอสันตะกบารนี่านยอกนิละเดกนิมอสันตะเมนดกสันตะตวะเออานยอตวะเดตวะมอสันตะเออสันตะตวะกะมอกราวนี่ยงมะตายเรยยงมะตายเดง เบิ่งเหยาะเมาะกำหากอ๊ะแนวตระกตางอ๊ะแนวตระดอฐตางเก๋ยแมงกุนทาวกุนเกลออันหำยังก่อกอดปุญยรดาเบือนวิดีโอกีเพื่ออันเบี้ยงแม่บังเบือนได้อ่านเบือนเด1อะพร้อมปะสมจิตก่อจะเบือนได้อ่านเบือนเด1แลกเปลี่ยนเหยาะอึสกี้ก่อจะเมิงกราวกึกาลจิจากยายอสกี้โอจูอันบ่อเล่าสาจูอันเล่าสนตะมะตอยอสนตะตมองสนตะระไวสนตะสิมอมสนตะเอเวสนตะกอย เสียงวูดเออมวยเมื่อมากประเวยโอเจเลาสันตะมวยน้ก้าลเอออันจานนี่ลวอันบอกก้อยประโยชน์แต่บืนวีดีโอเกอมเราสสยจุอันเราสันตะมาพีต่อยออ่ะสมชิตจะได้เสียงส่วนมากเอิมเสียงเมื่อมากและจะเลาสันตะกันนี้อันยงมะตายรินยงมะตายแฮมอีเบอร์เดย์ไม่ต่อยอสกีพีกี้ก็บเจะเมอรกล่าวก็กาลจีจากยาอยอดมือสกีอ่ะสมชิตโครอยพรอันบึงบอยงยงมะตายรินยงมะตายเด้งบึงยอเหมาะกําอันอสุขภาพกลางแรงดะจุดะาวารเออจีเรือดะกรุตุมกตุ้มก ภาพกลางแรงเคลื่อนตึงเคลื่อนอันเหมือนกูรยูร์ตึงยูร์ก็อันเหมือนเดรยอันอ่ะอันระมังลดยิมหล่อยิมก้นเอออากโมูลกินระยะสะกนอรยิมหล่อยิมกนะ้นเนอดางมือสกี้จิเมืองกราวเกอเนอะเอ,อส๊อปหมายเล้อบายบาย